ถ่ายน้ำมันเครื่องครับล้างภายในเครื่องยนต์หน่อยใส่ปะ เทหมดเลยอะวางหกนะ ใส่น้ำยาล้าง เดี๋ยวจะติดเครื่องยนต์ประมาณสัก10 นาที5 นาทีพอ เทหมดได้เสียดายของในหันดูยี่ห้อมันหน่อย เดี๋ยวพอ ปิดฝาไป ปิดแน่นๆเลยตึงๆ พอเดี๋ยวล้าง วอร์มเครื่องยนต์ คาเกียร์ไว้ป่ะแสบ กลัวแตกก่อนเนี่ย ไหนแอร์อยู่ไหนวะแอร์เขา ปิดละ ก็วอร์มเครื่องไว้ประมาณสัก10 นาทีครับ อย่าล้างเครื่องยนต์ วอร์มเครื่องยนต์10 นาที เดี๋ยวค่อยถ่ายมันเครื่องทิ้งครับ เปลี่ยนมันเครื่องเปลี่ยนกรองใหม่ทุกครั้งครับ